ครับ Watkins จะปั่นโอ้โหโดนเบียด Watkins มาแล้ว ไหลมาให้ Watkins โอ้โห สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่อง Arai Channel นะฮะคลิปนี้มีนักเตะหน้าเป้ามาลองเล่นอีกแล้วนะครับ ไปฮะไปดูที่ตัวแรกเลย ST ตัวแรก Watkins ตัวนี้ค่าพลังโดยรวมถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจเลยนะครับในเรื่องค่าพลังนะ ถ้าเปรียบเทียบกับ OVR 96 ร่าง TS ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะน่าใช้มากกว่านะครับในเรื่องฝีเท้าหรือสภาพร่างกายค่อนข้างดีกว่านะแต่เรื่องการเลี้ยงบอล 96 ดีกว่านะครับแต่ก็ไม่ต่างกันมากเนาะ ส่วนในเรื่องของการเลี้ยงบอลก็ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ Watkins ถึงแม้อาจจะสู้ค่าพลังร่าง 96 ไม่ได้ด้วยนะฮะ ร่าง 95 ร่างนี้ก็ถือว่าเป็นร่างที่น่าใช้นะครับเพราะว่า skill move 4 ดาวนะ ร่าง 96 เป็น 3 ดาวนะครับก็ที่น่าใช้กว่าก็จะมี skill move 4 ดาวแล้วก็ความเร็วสภาพร่างกายนะครับที่น่าใช้กว่า 96 นะพลังงานก็ถือว่าใช้ได้เลยมาดูที่ work rate สูงสูงเลยนะครับบุกก็สูงรับก็สูงไม่รู้ว่าค่าพลังงานที่ให้มาจะพอหรือเปล่านะครับพลังแฝงก็มียิงปั่นโค้งนะครับแน่นอนครับทุกตัวไม่มีพลังแฝงมีปั่นโค้งก็ยิงดีอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าเปรียบเทียบกันผมคิดว่าใช้ 95 น่าจะดีกว่านะถ้าสำหรับคนที่ชอบเล่นร่าง4ดาวไว้เล่นเลนเชงนะครับแล้วก็ ST ตัวที่2 Crespo ร่างนี้ผมยังไม่เคยลองเล่นนะครับเคยเล่นแต่แค่ร่างการ์ดเทานะไปดูค่าพลังโดยรวม speed ต้น speed ปลายก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ถือว่าเร็วมากนะสภาพร่างกายก็โอเคเลยความก้าวร้าวก็ไม่ค่อยดีเนาะการกระโดดก็ เกือบแย่อยู่เหมือนกันนะครับ91ยังไงก็ต้องรอดูนะว่า Crespo ร่างนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ส่วนพลังงาน4ดาวแล้วก็ skill move 4ดาวนะครับ work rate ก็กลางต่ำนะครับไว้ใจได้เลยตัวนี้น่าจะไม่ค่อยลงต่ำนะฮะ พลังแฝงก็มียิงปั่นโค้งแล้วก็หม่งลูกทรงพลังนะฮะ ส่วนสูงดีนะแต่การกระโดดไม่ค่อยดีนะครับ แผนนี้ผมก็เอาลองบองมายืนคู่กับตัวตึงซาลิบานะครับเพราะว่าได้ฟรีมา เนาะค่าพลังโดยรวมซาลิบาเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ เก่งด้วยตัวของมันเองรูปร่างดีตัวใหญ่สูงค่าพลังโอเคการตั้งรับสภาพร่างกายก็โคตรดีเลย ความก้าวร้าวก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ ตัวนี้รู้สึกว่าเป็นตัวที่มีค่าพลังที่ครบเลยนะครับแต่เสียอย่างเดียวแค่พลังแฝงไม่มีอะไรเลยนะฮะ ถ้ามีพลังแฝงเน้น tackle หรือเล่นเพื่อทีมซาลิบาก็จะเป็นตัวที่โกงมากเลยนะฮะ work rate ดีอยู่แล้วตัวนี้กลางสูง แล้วก็มาดู GK Hard Decky มาร่างนี้ได้ฟรีมาก็ลองเล่นหน่อยแล้วกันนะครับส่วนสูงก็ดีค่าพลังก็โอเคการพุ่งตัวดีนะครับ การคุมตำแหน่งการรับบอลใช้ได้เลยความเร็วถ้าเอามาวิ่งตัดบอลไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะครับยังไงก็ต้องรอไปดูในเกมเนาะ พลังแฝงก็ไม่มีอะไรเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับว่าฮาร์ดเดกี้จะเซฟดีไหมแล้วก็ Watkins กับ Crespo ผมก็จะปั้น2ตัวนั้นให้ทำประตูอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคฮะถ้าเราพร้อมแล้วไปฮะ ไหลยาวมา
Labon.
โอ้โหจ่ายมาที่โอ้โหเดเยมี่ด้วยวิ่งเร็วด้วยตัวนี้
Karim Adeyemi.
ลองบองไม่ทันแล้ว
Well, there's a pace broken free.
ฮาดิกี้
And a goal.
ไม่ถึงตัวครับ
It was served up on a silver platter for him.
ถึงปัดได้ยังไงก็โดนจ่ายมาให้การินชาอยู่ดีนะฮะลูกนี้เสียไปครับ ตอนแร กว่าจะเสี่ยงวิ่งออกมาปัด
Well, here it is again. It's an easy finish in the end, but what was the keeper thinking?
ยังไงก็ ไม่ทัน เนาะ
That's a poor bit of defending.
โดนเปิดเขาแล้ว นะครับลูกนี้ โอเค
Now.
Crespo เอา ได้อยู่ได้บอลอยู่ เลี้ยงมาแล้วครับ
Well, a really good run.
งัดมาให้ Watkins โอ้โหได้
And a goal, the equaliser.
โขกแล้ว
Superb entertainment.
เต็มเต็มฮะ นี่โป้งแดงไม่รู้ว่าชอบใจหรือว่ายังไง Watkins วิดพื้นโชว์เลยฮะ
Well, here's the replay, and what a well-delivered cross this is.
Crespo เปิดมาสวยเนาะ
Perfectly placed, but the finish is so easy.
คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้ว
He's given far too much time and space.
ลูกนี้
He doesn't even have to jump.
แหมเอาหัววิ่งนำมาก่อนเลยครับ
Poor defending, you have to say.
เอาเรื่อง
Out to get this winner, but the fans certainly believe it's coming.
ให้กุนโดกัน
Just listen to the noise.
วิ่งเลาะมาแล้วครับ
What a fantastic finish we could have here.
โยกเข้าไป จ่ายมาที่โมดิก ไหลมาถึงเคสโปโอ้โห
Real chance. Oh, they've done it! They forged ahead, and it might be the goal that gives them victory.
เต็มเต็มครับ นิ้วแดงมา ยิงดีซะด้วยนะจับบอลอย่างนิ่มครับเคส โป
Well, I have to say, that's a brilliant finish. He wraps his foot around the ball and curls it brilliantly. I'm not sure the keeper could do anything about that.
จ่ายมาดีด้วยครับโมดิก
Savic.
โอ้โหโดนยกหลอกครับซาร่า
Now Mo Salah.
โอ้กุนโดกัน เลี้ยงหลอกงัดมาถึงซอนโคกโอ้โห
And a goal! That will do it. They've been pushing for it, and now they've been rewarded.
โคตรสวยเลยลูก นี้ โหดร้ายจัดเลยซอนโคกโคตรดีเลยครับ
Well, let's just see again how Salah delivered this cross into such a good area.
ซา ร่างัดมาอย่างสวย
Chance at all.
ยอมไม่ได้ฮะซามบอต้าเลี้ยงดึง
That's a top-class goal.
ไปไง โอ้โหใจติดอีก ได้อยู่
Modric.
โมดิก ไหลมาถึงซามบอต้าโขกกลับดีกว่ามั้งเนี่ยงัดมาให้
And on to Zambrotta.
Crespo โขกโอ้โห
And they've done it to square the game once again.
โขก มาโขกกลับครับ
Exhilarating.
แหมได้โขก2ตัวเลยเนี่ยทั้ง Watkins แล้วก็ Crespo นะฮะ
Well, here's the replay, and what a well-delivered cross this is.
ได้เรื่องได้ เรื่อง
Perfectly placed, but just look at the space he has.
งัดมา สวยอยู่เหมือนกัน
He doesn't even have to jump.
ยังดีที่ ย้อนกลับไปโขกให้นะเคสโป
Of course, it's a good finish, but the marking is...
Son.
โอซอนจะไปที่ฟอรัน
Now with Forlan.
ย้อนกลับมาถึงซอนครับ
Now Son.
ทำชิ่ง
Return to Forlan.
ไหลมาแหมโอเค
The keeper had plenty to think about with bodies around him.
เข้ามือฮาร์เด กี้โอ้โห
And the keeper might pay the price.
มาเยือนแล้วบรรลัยแล้ว
Must take the lead here.
ปัด โอ้โหเจอวอลเด้ซ้ำ
And a goal! Well, it looks easy when you can put them away like that.
จ่ายผิดรีบจ่ายไป หน่อยนะฮะเจอซ้อน
Well, here it is again, and I feel a bit sorry for the goalkeeper.
ปั่นแล้วปัดได้นะฮะ
He makes a good save to start with, but where are his defenders following in?
สุดท้าย ก็ โดนวาลเด้ซัดอยู่ดี
Instead, it's the...
Watkins ดึงไปไม่ได้
Can he put it away?
เอาเดอะบอย งัดมาถึงเคสโปแล้ว
Still a chance. Oh, the referee points to the spot.
โอ้ จาน ไม่ได้ให้ไม่รู้ไปดิ
Penalty.
ปั่นธรรมดาครับ
And this for 1-1. Crespo. Goal! Taking aim from the spot and finding the target.
วาลเด้
Mbappe.
โอ้โห ซอน หลุดซอน
He must finish.
หวดแล้วโอ้โหปัดไม่ถึง
Oh, and in! This is a remarkable turnaround.
เกือบสวยแล้วฮาร์เดกี้อ่ะ
Down to 10, but now in the lead.
เน็ตเน็ตเน็ต
Who saw that coming?
โอ้จังหวะซอนยิงโคตรดีเลยฮาร์เด กี้เกือบถึงแล้วนะเมื่อกี้นี้
Well, you have to admire this bit of play. Just look how he runs with the ball.
ยิงลูกเลียดอย่างสวยอ่ะ
He always looked in control, didn't he? That's a brilliant goal.
โอ้ยเกือบถึงนิดเดียวเอง ยอมไม่ได้ครับกุโตกันไหลมา ที่
De Bruyne.
เดี๋ยววันนี้ ย้อนกลับมาถึง Crespo หมุนตัว
Crespo. Chance for the leveller.
แล้วปั่น
And a goal!
เรียบร้อยได้คืน นะครับ
He's doubled his total for the day in superb scoring form.
ความพิ้วได้อยู่เหมือนกันนะ Crespo แต่ถ้าเอาไปเลี้ยงบอลก็ไม่ค่อยไหวนะครับ
Well, just look at this again.
โดนบี้ตลอดเลย
He's so hard to knock off the ball once he gets going.
แต่ก็มันไม่ได้เทรนอะเนาะ
Of course, the defending could be better, but that's a great individual goal.
แค่นี้ ก็ถือว่าเอาเรื่อง แล้ว วัดได้เบียดล่วงเลย
Possible. Hopefully, we get a really good game here.
วอลเกอร์ วิ่งมาครับ ให้ Watkins กินเอาไง Watkins
Likes to run with the ball at his feet.
วิ่งเลาะไปไม่ได้ด้วย ย้อนกลับมาครับ Watkins จะปั่นโอ้โหโดนเบียด Watkins มาแล้ว
That's what you call defending from the front.
ไหลมาให้ วัดกินโอ้โห
Possibilities here. And a goal! They start as they mean to continue.
เท้าซ้ายลูก นี้ แม่วิ่งเลาะ ตามบอลมาได้นะครับ
They make the opening statement.
ไหลกาดไหลกาด วิ่งวน จากฝั่งนู้นย้อนมาฝั่งนี้ฮะ
Well, just look at the defending here. They just don't read the danger. It's a poor goal to concede.
เห็น พอดีนะครับ เข้าเต็มข้อเลย ยิงธรรมดาเท้าซ้ายก็เอาเรื่องอยู่นะ ใครวะเนี่ย กุโตกันให้โมดิก
Modric.
ย้อนมาถึงเดอะบอยนี้ไหลไปที่ Watkins อีกแล้ว โอ้โห
Oh, it's in! A two-goal cushion now,
ปั่นอย่างสวยครับ
and the lead fully merited.
Well, it's lovely technique, as you can see.
จับบอลแล้วปั่นเลย นะฮะ
He just wraps his foot around the ball and bends it beyond the keeper.
โอ้สวยจริง
That's a good goal.
จบคมจบคมจบเร็วด้วย
He's given the ball away here, Salah.
ไหล มา ส่งต่อเร็วครับ เคโปเอาไงเคโป
He has teammates around him.
หาช่องก่อน คึง
He
ไหลมาที่เดบอย
De Bruyne.
โมดิกจ่ายมาที่วัดกินโอ้โห
And it's opening up. A goal! On the back of sustained pressure.
เท้าซ้ายยิง ธรรมดาครับคมจัดเลย
Now they deservedly hold the advantage.
นะ แต่การยิงลูกปั่นเท้าซ้ายไม่ค่อยได้เรื่องเลยนะ ยิงธรรมดาโคตร ดีเลยเท้าซ้าย
Well, just look at the defending here. They just don't read the game well.
ก็ถือว่าใช้ได้อ่ะ
It's a poor goal to concede.
โอ้ยิงหักข้อด้วยอ่ะ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย Watkins งัด
And the pass this time towards Kevin De Bruyne.
ยาวมาถึงเดอะบอย เดอะบอยย้อนกลับไปฮะ ไหลมาถึง Watkins โอ้โหหลุด
Well, we can give them high marks for their passing.
เสียดายเลยจังหวะนี้ เอ้า Watkins ได้บอลอีก
They could nudge in front.
โอ้โห
A goal! On the back of sustained pressure.
เต็มข้อฮะ บอลมันไม่หนีไปไหนนะฮะ
Now they deservedly hold the advantage.
Well, just look at this. He keeps his composure and he almost passes it into the back of the net.
เนี่ยดูแย่งบอลได้ ครับแย่งจากเปอ ร์ตีเลย โอ้โห สวยงาม จัด
That's a very good goal.
Dalglish.
ดักลิด ไหลมาที่
Well, do they have it in them to level this?
บัตเทนโอ้ โห สไลด์ไปเรียบร้อยเลยอย่างงี้
And it's through here.
อุตากินโยแม่โดนปัดมาได้ครับ
Still alive.
โอ้โหไม่ทัน
It goes at the second time of asking, and the keeper feels hung out to dry.
วันบัตเทน โคก เกือบทันนะเนี่ยฮาเดกี้วิ่งย้อนกลับมาเกือบปัดทันนะครับ
Well, as you can see, the first save is a good one.
ปฏิกิริยา ถือว่าดีนะ ความเร็วก็ถือว่าพอใช้ได้เลย
They can't react quickly enough to the second ball. The keeper's a bit unlucky, really.
ดูดิเกือบทันนะ เนี่ย ถ้าเป็นตัวอื่นลุกมาไม่ทันนะครับ Watkins งัดยาวมาถึง Crespo โอ้โหเอาบอลล้มอย่างนิ่ง
Well, they're moving it. Can they forge ahead?
นิ่มจัด
Well, flinging himself at it.
เท้าซ้ายไม่ถนัดด้วยนะฮะ แต่เอาบอลลงเมื่อกี้นิ่มใช้ได้อยู่ใช้ได้เลยนะ ได้เปิดมุมฮะ งัดมาถึง Crespo โหไม่ได้โคก อ้าวโม ดิกได้บอลนะ
Doing well to win it back. What can they do from here?
ย้อนกลับไป บองไหลมาที่
Crespo.
Crespo
And support available.
เคสโปของ้างแล้วชูด
Oh, that's textbook goalkeeping.
มันจะเหนียวเกินว่ะ กุดการงัดมาแล้วโอ้โห ไม่ได้โคก
Well, capable of a better clearance than that.
จุดเดิมเลยเนี่ย
Rice.
ไหลจ่ายมาที่ Crespo โยกแล้วปั่น
Onto Crespo. Is this the moment? Oh, yes!
เรียบร้อย
1-0 it is!
โอ้เท้า ขวา
And it doesn't come as a huge surprise.
โคตรนิ่ง เลยอะ ยิงดีจัดเลยนะพลิกตัวดีมากเลยนะ Crespo
Well, just look at this again. He's so hard to knock off the ball once he gets going.
ไหลก็จ่ายมา สวย
Of course, the defending could be better, but that's a great individual goal.
วิ่งโยก หลอกครับ ปั่นได้สวยจัดเลยนะลูกนี้ แย่งได้แย่งได้ ไหลมาแล้วที่กุตการอีกแล้วครับ
Gundogan.
กุตการไหลมา Crespo จับแล้วเตะโอ้โห
It has to be! And a goal!
จับบอลอย่างนิ่งอ่ะ
1-0 it is! They've been pushing for the opener, and now they have it.
ถ้าจับไม่นิ่งนี่ลูกบอลกระดอนแน่จังหวะเนี้ ย
Well, that was a fairly easy finish in the end, but he still had to take it.
มันเด้ง มาด้วยโอ้โห
He won't mind how they come, though.
พักแล้วซัดเลยครับ พักขวาซัดซ้ายอ่ะ บอเด้
And Valverde.
จ่ายมาที่เจอราร์ดพี่เจิดโอ้โห
Gerrard.
เรียบร้อยเลยจังหวะนี้
And the referee's verdict is penalty kick.
โดน จุดโทษนะครับ พี่เจิดซะด้วย
Chance to equalise. Is it going to be?
คิดว่าจะยิงกลาง
And there it is!
แหมพี่เจิดร่างใหม่ด้วย
Perfectly executed.
Well, I have to say, this is a really good goal. Just watch.
And Schalke come away with it.
โอดิกจ่าย มาที่วัตกิน ไหลต่อมาถึง Crespo โยกหลุดเลยอย่างนี้ต่ออีก
And he's broken free.
ที แล้ว ซัดด้วยเท้าขวาไปครับเรียบร้อย
And a goal! In the lead again! Fully deserved!
ตรงเลยลูกนี้ Crespo นี่เล่นง่ายอยู่เหมือนกันนะไม่ค่อยลงต่ำด้วย
Well, you have to admire this bit of play. Just look how he runs with the ball.
ยิงโคตร ดีเลย
He always looked in control, didn't he? That's a brilliant goal.
มาให้คะแนนนักเตะกันหน่อยนะครับดูที่ตัวแรกเลย Watkins ร่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับเล่นดี แต่มีข้อเสียเนาะลงต่ำมากเลยตัวเนี้ยกว่าจะขึ้นมาก็หาตัวไม่เจอแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะหมดเร็วด้วยล่ะแย่อยู่เหมือนกันนะครับหมดเร็วเก่งอยู่ครับแต่เล่นเข้ามือยากนะกว่าจะหาตัวเจอกว่าจะจ่ายให้เนี่ย เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับแต่ค่าพลังโดยรวมมันก็เก่งอยู่แล้วนะฮะความเร็วก็ดีสปีดต้นดี ความเร็วปลายก็โคตรดีเลยถ้าร่างนี้มีเลี้ยงเร็วด้วย ค่าพลังฝีเท้าที่ให้มาเนี่ยจะโหดมากกว่านี้เลยนะครับ แต่แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วเบียดบอลอะไรก็โอเคอยู่สภาพร่างกายก็ดีครับเลี้ยงบอลใช้ได้เลย แต่ถ้าเทียบกับร่าง96ยังไงก็95ก็ต้องดีกว่านะครับค่าพลังอะไรก็ใช้ได้อยู่ดีกว่าแน่นอนถ้าสำหรับสาย4ดาวเนาะแต่ถ้าเปลี่ยนในเรื่อง work rate สูงต่ำหรือสูงกลางผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะฮะ Watkins น่าจะโหดกว่านี้เยอะ แล้วก็ตัวถัดไปก็เป็น Crespo นะครับ ตัวนี้ใช้ได้เลยค่าพลังก็ดีตัวนี้ถือว่าเล่นง่ายเลยการเบียดการอะไรก็ถือว่าใช้ได้ความเร็วก็พอมีนะ ในระยะทางสั้นๆนะครับถ้าเลี้ยงนี่อาจจะไม่ไหวนะฮะหนีไม่พ้นนะครับ ที่น่าสนใจเลยตัวนี้ไม่ค่อยลงต่ำนะส่วนการบุกก็บุกอยู่นะแต่แค่รอบอลนิดหน่อยนะครับแต่ก็หาไม่ยากนะครับถ้าเทียบกับ Watkins ตัวนี้ในเรื่องของเกมลุกดีกว่า Watkins แน่นอนครับ ส่วนซาลิบาเนี่ยไม่ได้ตัดตอนที่ซาลิบา tackle นะครับก็กลัวว่าคลิปมันจะนานเนาะแต่โดยรวมถือว่ายืนตำแหน่งดีครับสกัด tackle ดีมากเลยถึงแม้ว่าพลังแฝงจะไม่มีอะไรให้มาเลยนะครับแต่ก็เก่งในเรื่องของค่าพลังแล้วก็รูปร่างนะครับ เพราะ work rate มันดีอยู่แล้วนี่ ส่วนฮาร์ดกี้ร่างนี้ก็ถือว่าเซฟได้ในระดับหนึ่งนะครับออกมาตัดบอลก็ดี เซฟบินก็พอได้นะก็กระโดดเต็มตัวอยู่เหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องความเร็วก็ไม่ได้ถือกับว่าเร็วมากนะแต่ถ้าเทียบใน OVR 90 คิดว่าเล่นนอยเออร์มาม่าแล้วก็เมงดี้น่าจะแจ๋วกว่านะครับดีกว่าฮาร์ดกี้เนาะแต่ร่างนี้มันการ์ดมันฟุ้งฟิ้งนะครับการ์ดสวย ก็พอเล่นได้พอเล่นได้นะ โอเคครับสำหรับ Watkins กับ Crespo ก็ทำประตูได้ประมาณนี้แหละ ไม่ได้ฝึกไม่ได้ train นะฮะ ถ้าถูกใจก็จัดไปใช้ไปฝึกไป train ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม